ครับสำหรับเรื่องของวัคซีนกันบ้างนะครับในปัจจุบันเนี่ยมีวัคซีนที่เรียกว่าวัคซีนป้องกันมะเร็งปากมดลูก
ใช
นะค่รับตอนนี้มีกี่ชนิดครับน้องเล้ง
ก็จริงๆตัวมะเร็งวัคซีนป้องกันมะเร็งปากมดลูกคือป้องกันการติดเชื้อไวรัสที่ชื่อว่า HPV ที่เราคุยกันมาตั้งนานแล้วไอ้เจ้าตัวร้ายเนี่ยปัจจุบันในประเทศไทยมีอยู่3แบบ
HPV ฮะ อืม
ก็คือแบบ2สายพันธุ์4สายพันธุ์กับ9สายพันธุ์
ครับ
พื้นฐานของวัคซีน3ตัวเนี้ยจะป้องกันไวรัส HPV ชนิด16กับ18ซึ่ง16กับ18อย่างที่เราคุยกันเป็น Big Boss
อืม
เป็น Big Boss ของมาเฟียใช่ที่ทำให้เกิดมะเร็งปากมดลูกในขณะที่4สายพันธุ์จะ
เป็นตัวหลักๆเลย
add ตัวไวรัส HPV ที่ป้องกันหูดหงอนไก่ไปอีก2ตัวอันถัดมาก็จะเป็นแบบ9สายพันธุ์ซึ่ง9สายพันธุ์ก็เหมือนเอา4สายพันธุ์มาอัปเกรด
ครับ อืม
add เพิ่มตัว HPV ที่เป็นความเสี่ยงสูงอีก5ตัว
ก็ครอบคลุมเชื้อมากขึ้นครับ
ใช่ประสิทธิภาพก็จะเพิ่มขึ้นนะคะราคาก็แรงขึ้น
อืมอืม <laughs>
<laughs> อ่ะทีนี้เราฉีดบ่อยแค่ไหนต้องฉีดกี่เข็มก่อน
ฉีดกี่เข็ม ถ้าเกิดว่าเป็นเด็กๆก็ฉีด2เข็ม
ใช่ก็คือ
ถ้าเกิดว่าเป็นผู้ใหญ่ก็คือ3เข็ม เด็กๆนี่คืออายุ
ก็เราจะเริ่มฉีดได้ตั้งแต่อายุ9ขวบนะคะแล้วก็ไปจนถึง45ปีเลยแล้วแต่ว่าในกลุ่มเด็กอายุ9ขวบถึง15ขวบเนี่ยถ้าฉีดเราจะฉีดแค่2เข็มพอ
อ่า ครับ
ก็คือฉีดวันนี้สมมุติฉีดวันนี้นะคะเราจะเรียกว่าโดสแรกก็คือที่ 0 day 0ฉีดอีกที6เดือนก็คืออีก6เดือนหลังจากห่างจากเข็มแรกในขณะที่ถ้าเกิดอายุเลย15ปีขึ้นไปเนี่ยจะฉีด3เข็มก็จะเป็น0
ศูนย์ เดย์ศูนย์ครับ ครับ
2 6ก็คือฉีดณวันนี้เราจะนับเป็น day 0แล้วก็ 2 คือ2 เดือนนับจากเข็มแรกอีกทีก็คือ 6 เดือนหลังจากเข็มแรกนะคะก็ถ้าคุณแม่ท่านไหนอยากประหยัดให้ลูกให้ตัวเองแล้วก็อยากฉีดให้ลูกก็ฉีดตั้งแต่เด็กๆอย่างที่ต่างประเทศประเทศอังกฤษเขาอาจจะเริ่มฉีดที่อายุประมาณ11ขวบ
อืม 2 เดือน ครับ 6 เดือน อืม อืม
นะคะแต่ว่าจากวิจัยเขาก็พบว่าเริ่มฉีดได้ตั้งแต่9ขวบ
ครับ
ทีนี้ควรจะฉีด9ไหมอันนี้แล้วแต่เพราะอย่างที่บอกว่าราคาค่อนข้างแรง
อืม
นะคะ ส่วนตัวถ้าไม่ได้เหนือบ่ากว่าแรงไม่ได้แบบว่ามีปัญหาเรื่องค่าใช้จ่ายมากๆจะต้องอดมื้อกินมื้อจะต้องประหยัดแบบขั้นสุดฤทธิ์เลยเพื่อที่จะแบบมาซื้อวัคซีนฉีดนะถ้าไม่ถึงขั้นนั้นเนี่ย ไหวแค่ไหนก็เอาเท่านั้น
ครับ
ถ้าเป็นไปได้ก็อยากให้ฉีดนะคะซึ่งปัจจุบัน ก็มีได้ยินเสียงว่าเราจะเริ่มเหมือนถึงมีเสียงที่จะเรียกร้องขึ้นมาว่าให้บรรจุวัคซีนตัว HPV เข้าเป็นวัคซีนหลักแห่งชาติแต่ว่านั่นเป็นเรื่องของในอนาคต
ฮะอยู่ในขั้นตอนเนาะ
ใช่ค่ะ
ครับ ผลข้างเคียงก็คงไม่ได้มีอะไรมากเพราะว่าจริงๆก็เคยฉีดเหมือนกันเออผู้ชายฉีดได้นะ
ใช่ใช่ใช่
แล้วก็ที่น้องเล็งแนะนำไปเนี่ยคือรวมหมดไม่ว่าจะเป็นเด็กผู้หญิงเด็กผู้ชาย
ใช่
ครับผม
ก็จริงๆวัคซีน HPV วัคซีนเนี่ยเป็นวัคซีนที่ปลอดภัยสูงมากเพราะปัจจุบันมีการฉีดเยอะมากๆแล้วก็รายงานเรื่องการแพ้หรือว่าเรื่องผลข้างเคียงเนี่ยน้อยมากๆส่วนใหญ่ที่เจอมีกรณีเดียวคือเจ็บ
อืม อืม เจ็บ
เจ็บมากเขาบอกว่าฉีดเจ็บเหมือนเจ็บกว่าฉีดบาดทะยักอีกอะ
เจ็บกว่าโควิดไหม
โควิดเป็นไข้
อืมไม่เท่า
เท่าที่ฉีดมาวัคซีนเนี่ยโควิดโหดสุดแล้ว
อย่าง HPV ยังเฉพาะที่แบบว่าโควิดเนี่ย
เออ
<laughs> เป็นทั้งตัว
ทั้งตัว <laughs>
สำหรับข้อห้ามจริงๆเนี่ยก็ไม่ได้มีข้อห้ามชัดเจนแต่ว่า มันก็จะมีสำหรับคนที่แพ้ยีสต์ก็เพราะว่าเป็นกระบวนการผลิตวัคซีน
ค่ะ
หรือว่ามีประวัติเคยแพ้วัคซีนตัวนี้อันนี้แน่นอนแล้วก็
แน่นอน
กรณีที่ตั้งครรภ์อยู่นะครับเราก็พยายามหลีกเลี่ยงครับผม
เออ นอกจากป้องกันโดยการฉีดวัคซีนมีอย่างอื่นอีกไหม
ก็เรื่องของพฤติกรรมทางเพศ
อ๋อ
ถ้าเกิดว่าแก้พฤติกรรมไม่ได้ก็ใช้เรื่องของถุงยางอนามัย
อาใช่เป็นตัวที่ดีมากเพราะว่าข้อดีของการใช้ถุงยางอนามัยที่เหนือต่อการใช้ฮอร์โมนคุมกำเนิดอย่างอื่นเนี่ยก็คือเรื่องการป้องกันโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์
อืม ครับ ก็คือเรื่อง ใช่
ซึ่งยาคุมยาเม็ดยากินยาฉีดเนี่ยมันป้องกันไม่ได้
ครับ
ก็ฝากเอาไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วย <chuckles> นะคะ
<laughs> ฝากอะไรนะ
ฝากถุงยาง
ฝากถุงยาง
และวัคซีน นอกจากอีกอันหนึ่งก็พฤติกรรมอีกอันหนึ่งก็คือเรื่องการตรวจคัดกรอง
ครับ
ถ้าสมมุติบางคนรับเชื้อมาหรือว่าอาจจะไม่ได้ฉีดวัคซีนไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยแต่การตรวจคัดกรองเร็วเรารู้ว่าเราเป็นเร็วเราก็จะรักษาได้เร็วได้ง่ายขึ้นบางคนผ่าตัดเล็กๆตัดแค่ปากมดลูกก็หายไม่จำเป็นต้องรอให้เป็นเยอะๆเพิ่งต้องไปแบบฉายแสงให้เคโมอันนั้นก็แบบก็จะมีผลข้างเคียงเยอะนะคะ
ครับ ใช่
ความรู้ทำให้ทุกอย่างเป็นไปได้ มหาวิทยาลัยมหิดล ปัญญาของแผ่นดิน